สวัสดีเราชื่อครีม หรือเรียกว่านางสาวเนตรนภาเรือนรส เป็นนักศึกษาครุศาสตร์ชั้นปีที่ 1 มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี และวันนี้เราได้จัดทำกิจกรรมจิตอาสานั่นก็คือการแจกสเปรย์แอลกอฮอล์แบบพกพาให้กับคนที่เรารักนั่นเอง และนี่คืออุปกรณ์ของเรา อุปกรณ์พร้อม คนพร้อม เริ่มทำกันเลย เราเริ่มจากการตัดสติกเกอร์ตามรูปแบบที่เราวางเอาไว้ และทุกคนก็ตั้งใจทำกันมากเลยค่ะ ดูจากหน้าตาก็พอจะรู้ กิจกรรมจิตอาสาในครั้งนี้ได้เชิญชวนน้องๆมาร่วมด้วย เพื่อใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ และได้ช่วยกันทำจิตอาสาในการนำสเปรย์แอลกอฮอล์แบบพกพา ไปแจกให้กับคนในครอบครัวหรือบุคคลรอบข้าง ได้ใช้ในการป้องกันเชื้อไวรัสโควิด -19 นั่นเองค่ะ และขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่เด็กๆ ให้ความสนใจแล้วก็สนุกสนานกันมากค่ะ คือการนำแอลกอฮอล์บรรจุลงในภาชนะบรรจุภัณฑ์นั่นเองค่ะ และนี่คือผลงานของพวกเราชาวเดอะแก๊ง น่ารักไหมล่ะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมกิจกรรมจิตอาสาดีๆของพวกเรา แล้วพบกันใหม่ในกิจกรรมต่อไปนะคะ บ๊ายบาย